เก้า
ทุกคน
กินข้าวเช้าพอดีเลย
พี่อิ่มแล้ว
ที่มันแต่งหน้าหนูไม่หิวเลยนะ หนูมันว่ามีสิ่งอะไรที่มันแบบสำคัญกว่าการกินข้าวแล้วจดจ่อ
อะไรอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
เขาเป็นบุคคลธรรมดา
เป็นบุคคลธรรมดา
ใช่รู้หรอ
พิการไงวะงง
เอาไม่มีหรอเป็นโรคเหมือนอะไรอ่ะที่ชักกระตุกอ่ะ
พาร์กินสันงั้นเหรอ
สันนิบาตเออ
อืมไม่ใช่ ใช่เหรอ
ก็สันไงก็สันนิบาตไง
ได้พักเป็นอีก
แต่น้อยกว่า
นินทาคนอื่น ไอ้ปิดปากเนี่ยนินทาชัวร์
ไม่หล่อไม่หล่อ
ใกล้เกิน
เอาพ่อไปทำอะไรนะ
เขาเริ่มเองหัวเราะเองจบเขาเริ่มบวงสรวงฝั่งนู้นยังไงได้ไปดูเขา
สวัสดีครับ เขาไม่ถ่าย
ไบร์ทกับเนส
เขาอยู่ไหนล่ะ ตั้งห้าวิเหรอ
ได้อยู่นะดูช่องดูช่องดูช่องมีช่อง
จอมืดมากเลยนะ
อ๋อตั้งเวลาใช่ไหม
จอมืดมากอ่ะ
หล่นแล้วไปหล่นแล้ว
นะโอ้
อีกแล้วไหม
แกว่ง
อ๋อให้พี่ออกไง
เดี๋ยวว่าที่บ้านต้องทำอันใหม่แล้วล่ะไปทำหลุดบ่อยแล้วอันเนี้ยทำใหม่เถอะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ถ่ายยังไงแล้วอ่ะตอนแรก
มัน ร้อยในห่วงนั้นเป็นได้ป่ะฮะจะทำไหม
เอาไม่ห่วงนี่
เออ
ทำมา เรียนมา สวยมา โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ จริตเลยลูก
โอ้โอ้
ติงต้องมา
ไปได้ไหมอ่ะ
ที่เหลือนี่มันแปลว่านี่แต่
คนก็นิ่งอยู่นะ
ไม่ใช่นะ
สวยมา อีกคนนึงก็เยอะ
เหมือนถ่ายวอล์ก
เดี๋ยวก็
ถ่ายรูปอยู่นะ
มาทำให้ก็ได้ไป
ไหนอะไหนล่ะ
เอาไปให้เนททำเดี๋ยวเล็บหัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ทำเอง
เออ
เนี่ยก็ใช่ไงว่าเขาจะทำนี้ไงนี่ไง
เดี๋ยวเล็บพัง
เออเดี๋ยวเล็บพัง
เอาอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปก็แงะ
คนอื่นทำให้ก็ไม่เอานะ
แต่ตรงนี้มุมไม่สวยเลย คนอื่นทำให้ก็เฉย
เออ คนอื่นทำให้ก็ไม่เอา
อย่าอย่าอย่าพี่พูดเดี๋ยวมันส่งมา
มันจะหลุดมันจะหลุดเข้าไปอีกเข้าไปอีกมันจะหลุด
แล้วก็กลับบ้านเอาครีมหนีให้มันติดติดกัน
ติดเกาตาช้าง
เดี๋ยวพี่เอาอันใหม่มาให้เอาไหม
เข้าแล้วนะ
หมุนไปเรื่อยๆแหละ
อันนี้ก็ลุ้นเต็มที่
ใบไม่มีพี่มีแต่
เฮ้ยมันออกคืนเดี๋ยว
เมง
เฮ้ยมันออกคืนวะ
ก็เมงแบบอันนั้นไง
ใบหมุน
เลยไง
ทาง
เฮ้ยออกคืน
ออกคือ
ก็หมุนอีกด้าน
ออกคืน
อีกด้าน
หมุนอีกด้านพอมันอีกไปอีกด้าน
แทนที่จะเข้ากับออกไงออกคือ
มานี่มานี่เขาทำเองมา
ดูดิมันจะทำให้ไม่คืนได้ไหม
ได้
ยี่สิบบาทเนี่ยบอกเลยเนี่ยทำได้ยี่สิบบาท
ที่ผ่านมาเคยเถียงชนะไหม
ไม่เคย
เถียงไม่ชนะแต่ทำได้
เอออ่ะ
เออ
ตอนนี้ไม่เถียง
อ้าว ห่วย
เฮ้ยมันไม่คืนแล้วอ่ะ
เออ
หมุนไม่เป็นเนี่ย
นี่ใครเออ
งงกันดิ สวัสดีค่ะ
นี่ก็งงงง
สวัสดีครับ
มาแล้ว
นึกชื่อได้แล้วคนนึงชื่อเดวิดนะ
มาทำอะไรอ่ะ
วงสวงละคร
ใครบ้างใครเล่นบ้าง กับพี่ออยธนาใช่บอก
เอาเลยครับ
ห้าบาท
สิบบาท
เออ
ยี่สิบแล้วกันโอ้
ไม่เป็นไรติดไว้ก่อนค่อยไปหากันเอา
อ่ะนะคะ
มาพันปาก
หนึ่งสองสามค่ะ
ครับ
บ๊ายบายเจอกัน
ไป ง่วงนะเออ
ง่วง
ขอคู่พี่น้อยบอก